เครือข่ายตำรวจเทามีผลกระทบร้ายในเครื่องแบบกัดกินวงการสีกากี ขั้นตอนตำรวจเทาทำให้ผลประโยชน์จากธุรกิจที่ไม่ข้อมูล ความเชื่อมโยงของตำรวจกลุ่มทุนสีเทาถูกส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่หลายประเทศใช้การจัดการปัญหาสแกมเมอร์กลุ่มทุนสีเทาประเทศไทยก็มีการตั้งคำถามถึงกรณีตำรวจเทาจากการเปิดเผยของอดีตบิ๊กตำรวจว่าองค์กรตำรวจอาจเป็นแก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุด ตำรวจเทาคือกลุ่มผู้ใช้อำนาจและเครื่องแบบที่ได้รับความไว้วางใจจากรัฐไปเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนโดยการโอบอุ้มทุนสีเทาตั้งแต่บ่อนพนันใต้ดินไปจนถึงเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ บทบาทที่แปดเปื้อนนี้ไม่เพียงแต่กัดกร่อนงบประมาณและทรัพยากรของชาติแต่ยังสั่นคลอนรากฐานของความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศอย่างรุนแรง โพสต์ที่เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนเหล่านี้โดยเจาะลึกความเชื่อมโยงในคดีสำคัญที่เกิดขึ้นกลับสู่ชุดสีกากีที่ถูกย้อมด้วยความเทาจนยากจะแยกแยะว่าใครคือผู้รักษากฎหมายและใครคือผู้ที่สมควรถูกจับตามอง ตำรวจเทาคือใคร วาทกรรมตำรวจเทากลายเป็นวาทกรรมที่สังคมไทยให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องช่วยให้เห็นกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประพฤติมิชอบใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง โดยเฉพาะการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือให้การสนับสนุนธุรกิจผิดกฎหมายหรือทุนสีเทาเช่นบ่อนการพนันเว็บพนันออนไลน์ยาเสพติดหรือกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ การมีอยู่ของตำรวจกลุ่มนี้ไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจแต่ยังบ่อนทำลายหลักนิติธรรมและสร้างความเสื่อมศรัทธาต่อองค์กรตำรวจในสายตาประชาชนจนถูกเปรียบเทียบว่าเป็นมะเร็งร้ายที่กัดกินความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรม ตัวอย่างสำคัญส่องแสงปัญหาความเทาที่มีขณะในวงการสีกากี คดีเครือข่ายตู้ห่าวและทุนจีนสีเทา คดีการดำเนินธุรกิจที่ผิดกฎหมายของนายชัยณัฐหรือตู้ห่าวถือเป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนที่สุดของการพัวพันขึ้นระหว่างตำรวจกับกลุ่มทุนสีเทา ลักษณะคดีนายตู้ห่าวเป็นผู้มีอิทธิพลจากจีนที่เข้ามาดำเนินธุรกิจผิดกฎหมายในไทยโดยเฉพาะธุรกิจผับและสถานบันเทิงซึ่งเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดและฟอกเงิน การพัวพันของตำรวจเทาการสอบสวนขยายผลพบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายตั้งแต่ระดับผู้บังคับบัญชาไปจนถึงระดับปฏิบัติการเข้าไปเกี่ยวข้องทั้งในด้านการรับผลประโยชน์การอำนวยความสะดวกในการเข้าออกประเทศการใช้ตำแหน่งและอิทธิพลช่วยพยุงธุรกิจ โดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติณขณะนั้น 26 ตุลาคม 2565 ได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ 6 นายออกราชการหลังพบความเกี่ยวข้องกับเครือข่ายทุนจีนสีเทา คดีส่วยทางหลวงและขบวนการรีดไถรถบรรทุก คดีนี้เป็นตัวอย่างของปัญหาการเรียกรับผลประโยชน์ที่ฝังรากลึกในหลายหน่วยงานของรัฐรวมถึงตำรวจที่รับผิดชอบการบังคับใช้กฎหมายบนท้องถนน ลักษณะคดี ขบวนการเรียกรับส่วยจากผู้ประกอบการรถบรรทุกรายใหญ่ โดยมีการใช้สติกเกอร์ลับเป็นสัญลักษณ์ในการผ่านด่าน โดยไม่ต้องถูกตรวจสอบเรื่องการบรรทุกน้ำหนักเกิน การพัวพันของตำรวจเทา การตรวจสอบพบการเรียกรับเงินเป็นรายเดือนรายเที่ยวจากตำรวจทางหลวงตำรวจท้องที่และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องมูลค่ารวมกว่าหมื่นล้านบาทต่อปี ซึ่งเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ที่สร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานและภาพลักษณ์ของหน่วยงาน เสียงสะท้อนจากสภาถึงปัญหาระบบตำรวจ ปัญหาตำรวจเทาได้ถูกนำมาอภิปรายอย่างเข้มข้นในกลไกตรวจสอบของรัฐสภาหลายครั้ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในการปฏิรูปและการแก้ไขปัญหาการทุจริตภายในองค์กรตำรวจ ความเชื่อมโยงกับธุรกิจสีเทาและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ มาตรา 152 มีการหยิบยกประเด็นความเชื่อมโยงระหว่างผู้มีอิทธิพลและตำรวจกับธุรกิจสีเทาในพื้นที่ชายแดนรวมถึงความไร้ประสิทธิภาพในการจัดการกับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีการอภิปรายถึงปัญหาความไม่เป็นธรรมในระบบองค์กรตำรวจและความล้มเหลวของผู้บริหารระดับสูงในการเผชิญหน้าและชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการ ซึ่งตอกย้ำว่าระบบในองค์กรตำรวจมีปัญหาที่เอื้อให้ตำรวจนอกแถวขึ้นสู่อำนาจได้ง่าย โดยนายรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส บัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศ กมธ.มั่นคงกล่าวภายหลังการประชุมกมธ.ที่มีการเชิญพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รองผบ.ตำรวจ เข้ายื่นหนังสือ นายรังสิมันต์ระบุว่าระบบตำรวจมีปัญหาและจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะการปฏิรูประบบตำรวจ ซึ่งเป็นวาระที่ได้นำเสนอต่อสภ.